ทีเนี้ยย้ายรถให้กูได้ยัง กูรีบ
แล้วเมื่อกี้พวกคุณก็ไปจอดรถขวางเขา ทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเดือดร้อน แล้วยังไปกลั่นแกล้งเขา จิตใจคุณทำด้วยอะไร
อ้อโอ้ยลูก
พ่อ
ดันลูก
พ่อ พ่อเป็นไงบ้างอะ
แผลมันแตกลูกโอ้ยเจ็บ
เลือดไหลไม่หยุดเลยอะพ่อ งั้นเราไปโรงพยาบาลกันเลยนะ
โอ้ย
ค่อยๆลุกนะพ่อ
โอ้ยโอ้ย
ค่อยๆนะพ่อ โอ้จอดติดอย่างนี้จะออกยังไงเนี่ย เอ่อ พี่คะรบกวนขยับรถให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูจะต้องรีบพาพ่อไปโรงพยาบาลนะคะ
พ่อของเธอไม่ใช่พ่อของฉัน ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ลานจอดรถมันเป็นของพ่อเธอเหรอ ถึงได้สั่งให้ขยับรถอ่ะ
โอ้ยลูกพ่อไม่ไหวแล้วลูก
ฮัลโหลตีเอารถมารับคนหน่อย ที่ข้างๆบริษัท ด่วนเลย ใช่เดี๋ยวนี้
ขอร้องเถอะนะคะพี่ ขยับรถให้หนูหน่อยนะ ไม่งั้นพ่อหนูแย่แน่เลย
มันก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันรำคาญไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ มาจอดรถขวางหน้ากู
มีอะไรเหรอครับ
มึงมาจอดรถขวางหน้ากูทำไม มึงรู้ไหมว่ากูรีบ
คุณรีบอย่างนั้นเหรอแล้วคุณอื่นเขาไม่รีบหรือไง
มึงมาเสือกอะไรด้วยมันเป็นญาติมึงหรือไง
คุณครับ ผมเลี้ยงรถที่บริษัทให้คุณแล้วนะ เดี๋ยวคุณพาพ่อคุณไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่อยๆนะพ่อนะ ค่อยๆนะพ่อ
ทีเนี้ยย้ายรถให้กูได้ยัง กูรีบ
แล้วเมื่อกี้ พวกคุณก็ไปจอดรถขวางเขา ทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเดือดร้อน แล้วยังไปกลั่นแกล้งเขา จิตใจคุณทำด้วยอะไร
กลั่นแกล้งนั่งเหรอ มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของกู
ทัศนคติของคุณทั้งสองคนอ่ะมันแย่มากเลยนะ ไม่มีความเมตตา แล้วยังไม่มีน้ำใจอีก ถ้าในรถคันนั้นอ่ะ เป็นพ่อแม่ของคุณสองคนล่ะ แล้วพวกคุณจะรู้สึกยังไง
เฮ้ย รถอะ เฮ้ย รถ